วันนี้ก็เราอยู่ในรายการ Five Nights at Freddy Plus นะครับ วันนี้เราก็จับคนที่กำลังจะนอนนะครับ
เออ
มาเข้ารายการนะครับ
โอ้
เป็นคน reaction นะครับ และชื่อของเขานะครับ
โอ้
ใครๆก็รู้จัก
ไป
ไม่แต่กูไม่รู้จักเอาล้อเล่น
ไอ้สัตว์เอ้ย
เรานี้ครับเราจับเอสดิวโตมานะครับไหนให้เขาแนะนำตัวหน่อย
ผม อ๋อ ผมสวัสดีครับผมชื่อเอดอลลาร์เดลโต้นะฮะเอ
ต้องการคนด่วน
ว้าว
Freddy Fazbear Pizza
เฮ้ยเซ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 หมีมันคุ้นๆป่ะไอหมีตัวเนี้ย
เฮ้ย แล้วมันคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ยอันนี้อะไร
อะไรอ่ะ กด X เพื่อใช้ Ghost Detector
X จับวิญญาณฮะโอ
เอาล้อกูเล่นมาเนี่ย เชี่ยหันไปได้ปะอ้าวไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ
จับอะไรจับวิญญาณอะไร
จับวิญญาณอะไร Anomaly เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ไอตัวนี้มีอะไร
อะไร
อ้าว เฮ้ย
อะ อะไรอ่ะผีอะไรครับอ๋ออยู่ตรงลูกโป่งอ่ะ
โอเคอ้าว อ้าว มันไปไหนอะ
ห้องยาม
เอ้ย แต่ห้องยามมันไม่มีประตูแบบเปิดธรรมดานะ
ย่า
อ้าวแม่งกูโดนเกลียน
น้อง <laughs> ได้เยอะ
กูโดนเกลียน ประตูบ้านไหนมึงเป็นงี้ แล้วมึงเป็นเสียงแตรกแตรก
เฮ้ยมันประตูเปิดไฟได้ปะ
เฮ้ยใครโทรมา ใครโทรมา
เฮ้ยลองหันไปดูดิเปิดไฟได้มีปะ
เฮ้ย มีปุ่มเฮ้ย เจ๋งอยู่
โอ้
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ ยน้องเอ้ย กดเล่นแง่
เอ้ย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 
ตลกไหมเนี่ยเออดูกล้องดิ
ไม่มีอะไร
ยังอยู่ครบยังอยู่ครบยังไม่มีใคร
แบตทำไมกูเหลือแค่นี้วะ ไป นั่ง AFK เฮ้ยเสียงอะไร
หน้ากากอะไรวะ
อ้า
เฮ้ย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 
อ้า
โอ้โอ้ เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้ บอนนี่ไม่ใช่เฟดดี้ร้องอย่าร้องคนละตัว
ฮะ
อันนี้บอนนี่อย่าร้องเฟดดี้
ตัวอะไรตัวอะไร บันนี่บันนี่บันนี่เออบันนี่ร้องอะไรอะบันนี่ บันนี่ร้องอะไร ว้าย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 
ไอ้ไม่ใช่แม่งวาย
เอาเอาเอา เซ็ตก็เหมือน
ตีสามมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย แย่ละ
เฮ้ยอยู่หน้าร้าน
ไม่ตลกไม่ตลกโอ้ยโอ้ตาใครอะเซ็ตตาใครโอ้โหดูตา
มันอยู่หน้าร้าน อะ มันอยู่หน้าร้านค่อยปลอดภัยหน่อย ว้ายคือเลขพ่อแม่ท่าน
โอ้น้อง
พ่อแม่ท่านสอนให้มาคืนแรกเหรอ
ไม่แบบนี้ก็แบบ
เกมหลักมึงไม่เคยมาคืนแรกนะฟ็อกซี่
ไอ้ดอก ไม่มันแง้มันทักทายเฉย
โคตรทักทายแม่งแง้วจะมา
โอ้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 
เอ้ยไอ้อ้วนชิก้าอยู่ไหน
ปีศาจปีศาจน้อง
อ้า
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เออ โอเคไม่มีไม่มี
กูเสียวมันไปเจอหน้ามันมั้ง
ไม่มีไม่มี ฟังเสียงด้วยฟังเสียง
ชิก้าอยู่ไหนอะ เอาหามาดูโอ้ยเชี่ย
โอ้โอ้โอ้ซียังอยู่
เชี่ย กูเสียวไม่กู
ก้า น้องน้องน้องกลัวอะไรน้องมันจะหมดมันจะหมดมันจะตี 6แล้วเนาะเอ้ยมันจะ6 โมงแล้ว
แล้วเฟดดี้อะ
เอ้ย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 ตึงดึงดึงดึง น้องอย่าลนน้องน้องน้อง
อ้า
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
เชี่ย
เปิด เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยอยู่ไหนวะ กลับไปยังอะ
เซนปิดซ้ายปิดซ้ายก่อนไหม
มันยังคงไม่มา
ปิดประตูซ้ายก่อนปิดประตูซ้ายก่อนไหมโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ย โอ้
โอ้ยเดือดจริง
ย
ขนาด
อ้า มันไม่ใช่อย่างที่กูเคยเล่นภาคหนึ่งนี่ มันมีเสียงก็เสียงเลยอะเสียงบอกด้วยว่ามันมาฮะ
โอ้
เฟรดดี้ยังจำได้เลยเสียงมันมาทางเนี้ย
เออเออผมไม่ได้ยินอะผมไม่ได้ยิน
ฮะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ตีหนึ่งเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูละสายตาไปชั่วโมงเดียว ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
เฮ้ย
เฟรดดี้อยู่เฟรดดี้อยู่ซ้าย
โอ้ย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 ไม่ดูไม่ดูกูไม่ดู
หน้าอยู่ข้างบนฟ็อกซี่เปิดหน้า
นานกูต้องรับมือแบบรู้เลยใช่ไหม
เปิดไฟ
ฟ็อกซี่มันมาทางไหนอะอันนี้คือซ้ายซ้ายใครวะกูถามหน่อย
ซ้ายมันมาทางซ้ายวะ
อ๋องี้อ๋องี้โอเค รับทราบแค่เปลี่ยนหน้าต่างมาอยู่ตรงนี้เฉย อ๋ออย่างงี้งี้โอ้ยเราก็นึกว่าแค่นี้
อ๋ออ๋อต้องกดแล้วก็หันมามองใช่ปะมันถึงค่อยจะมันแล้วก็ค่อยปิด
เชี่ยแม่ง
อุ้ยอุ้ยเชี่ยแม่งสาย
เชี่ย
อู้ปิดปิดปิด
โอ้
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 เช็คเช็คเช็คขวาเช็คขวาเช็คขวาขวาขวา ขวาก่อนขวาก่อน
โอ้ยไอ้กู jump scare สองรอบต่อปะ ฮะเสียงอะไร
ขวาก่อนเช็คเช็คเช็คขวา
ไปยังไปยัง ไอ้สัตว์เด็กไปกูไป
กดไฟ แล้ว
ไปไหนวะ
เดี๋ยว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 
นาน
โอ้โหอยู่ใกล้ๆนี้เองกลัวอะไรอ่ะ
กูต้องดูฟ็อกซี่ก่อน โอ้ยเฟรดดี้อยู่ไหน
โอ้ยนี่ไปดิ โอ้ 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 โอ้ยหนาวเลยกูโอ้ขนาดกูรี
เฟรดดี้มึงแอบห้องน้ำเออ
ขนาดกูรีแอร์แล้วเนี่ย
เฟรดดี้
อุ้ยเชี่ย
เฟรดดี้กูบอกแล้วอย่าแอบห้องอ่า
อู้ อ๋อ อ๋อ โอ้โห
เชี่ย
โดนถอนโอ้